ชาวราศีกันย์ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ได้โชคใหญ่ที่สุดในรอบ สิบสอง ปีครับมีทั้งรายได้หลักรายได้เสริมรวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภทางการเงินนะครับตำแหน่งของดาวพฤหัสที่จะย้ายเข้าเรือนลาภะนะครับสะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนะครับมีเกณฑ์ได้เงินจากคู่นะครับได้เงินจากคนรักได้เงินจากคนใกล้ตัวนะครับเพื่อนฝูงหรือว่าลูกค้านะครับก็จะปิดการขายได้ใหญ่ๆนะฮะในช่วงปลายปีนะครับยิ่งใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายการเจรจานะครับหรือขายสินค้าที่มีมูลค่านะครับรอการขายมานานนะครับผมแล้วยังไม่ได้นะฮะในช่วงปลายปีนี้นะครับคุณจะปิดการขายได้ดีนะครับเรียกได้ว่าปิดดีลใหญ่และมีโอกาสสำเร็จในเรื่องของการเงินรวมไปถึงในเรื่องของโชคครับตำแหน่งของดาวเสาร์นะครับโคจรเข้าไปในตำแหน่งเรือนปัตตนินะครับและเล็งดวงชะตาอยู่นะครับแสดงว่าคนเกิดราศีกันย์นะครับมีแนวโน้มนะครับมีความคาดหวังกับสิ่งใหญ่ๆนะครับมีดวงได้ของใหม่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นความคาดหวังนี้นะครับจะประสบความสำเร็จได้เกิดจากตัวตนของคุณนะครับเพราะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยคือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเติบโตแบบขั้นบันไดนะครับดวงคุณเนี่ยก็จะกระเถิบขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็น step by step นะครับใช้ความพยายามมากหน่อยแต่เป้าหมายมีความสำเร็จที่ดีรออยู่นะครับ